บัตรเครดิตไทยพาณิชย์ ระบบติดตามรถและจัดการขนส่งโดย GPS IAM สนับสนุนโดยบริษัทหลักทรัพย์ SBI ไทยออนไลน์ เลือกทางฉลาดรับโอกาสที่เหนือกว่า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนกับดิฉันธนวรรณ ปันทโชติค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยหลังจากที่เราย่อตัวลงไปต่อเนื่องนะคะ วันนี้เริ่มที่จะมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วนะคะ ล่าสุดเช้านี้เปิดมายืนในแดนสีเขียวนะคะ แต่ว่าบวกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ระดับ 1,424 จุดนะคะ บวกขึ้นมาประมาณ 2 จุดค่ะ ไปตามกันต่อนะคะว่าแนวโน้มจะมีโอกาสฟื้นตัวไหมกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดีนะคะ เห็นช่วงนี้มีปัจจัยที่อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงจากต่างประเทศมาเยอะเลยทีเดียวนะคะนักลงทุนควรจะต้องทำยังไงช่วงนี้ค่ะ ไปพูดคุยกันเลยนะคะ กับท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ เราพูดคุยกันกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตุค่ะ คุณประกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นมีสัญญาณฟื้นตัวเช้านี้แล้วนะคะ มองว่าเป็นระยะสั้นหรือเปล่าคะหรือว่าความเสี่ยงยังคงมีอยู่ไหมคะ
ครับ ผมว่ายังมีโอกาสลงต่อนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ความผันผวนของตลาดหุ้นต่างประเทศยังคงมีอยู่เรื่อยๆจนกว่าจะใกล้วันประชามตินะครับ แต่คิดว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับบ้านเราเนี่ยมันคงมีจำกัด แต่อย่างน้อยเนี่ยช่วงนี้เราคงขึ้นยาก เพราะว่าความผันผวนต่างประเทศเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นเยอะ ถ้าเราดูจาก VIX Index เนี่ยก็ตอนนี้มันพุ่งขึ้นมาเกินกว่า 25 20 ละนะครับ มันก็สะท้อนว่า S&P เนี่ยมีโอกาสปรับฐาน ก็คงอาจจะทำให้เราเนี่ย ขวาง sentiment ของเราพอสมควรนะครับ แต่อย่างที่เมื่อกี้บอกก็คือว่าเราคงไม่ได้ลงเยอะอะไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็จะกลับไป สนใจในเรื่องของผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนอยู่ดีนะครับ ก็กลางเดือนหน้าเนี่ยก็น่าจะมีเริ่มประกาศผลประกอบการ แล้วถ้าเราสังเกตเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็คือว่าหุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ แสดงว่า 1,400 น่าจะรับอยู่ใช่ไหมคะ
คิดว่าครับ คิดว่า
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้กลยุทธ์ควรจะต้องปรับพอร์ตยังไงคะ แล้วก็หุ้นในกลุ่มพลังงานมีมุมมองยังไงคะ
ของกลุ่มพลังงานผมคงไม่เอานะครับ เพราะหุ้นในกลุ่มพลังงานหลายๆตัวเนี่ย upside มันไม่เหลือแล้วนะครับ
ค่ะ ตัวของ AAV ที่มี Big Lot กันราคาต่ำกว่ากระดาน อันนี้จะมีผลต่อผู้ถือรายย่อยไหมคะ
ก็ผมคิดว่าคงมีบ้างถ้าใครที่ได้ไปเก็งในราคา 6 บาทขึ้นไป นะครับแต่ว่าการถือหุ้นเกินกว่า
ค่ะ
10% เนี่ยก็นำมาซึ่งเรื่องการทำ tender นะครับ ก็เชื่อว่าราคา tender เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ต่ำมาก เพราะมันต้องใช้ราคาเฉลี่ยด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะทำให้ประคอง sentiment ไม่ให้หุ้นเนี่ยมันปรับลดลงหนักได้นะครับ
ค่ะ ขออนุญาตมาดูที่ตัวของ Jasmine กันนิดนึงนะคะ รับซื้อคืนที่ 5 บาทวันนี้ขึ้นต่ออีกนะคะ อยู่ที่ 5 บาท 10 สตางค์แล้วนะคะคุณประกิตในเชิงเทคนิคมีมุมมองยังไงคะ
ครับครับ ครับ ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูเนี่ย จัสมินจะมีหุ้นอยู่ประมาณ 7,000 ล้านหุ้นนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีคนมาเสนอขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,800 ล้านหุ้นเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับซึ่งจัสมินก็รับซื้อคืนอยู่ประมาณ 1,200 ล้านหุ้น นะครับแต่การที่มาเสนอขายแค่ 1,800 เนี่ย แปลว่าอีก 5,000 เนี่ยเขามองว่าราคาหุ้นยังไงมันก็ต้องเกิน5 บาท นะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเชิงบวกราคาหุ้นก็มีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นต่อได้นะครับก็ถือว่าเป็นแรงหนุนอยู่ในส่วนของมูลค่าพื้นฐานเราก็วางไว้5.80
ค่ะ ค่ะ
บาทนะครับ
ค่ะแสดงว่ายังสามารถที่จะถือต่อถ้าเกิดว่าคนที่มีอยู่นะคะ
ครับผมคิดว่ายังถือเก็งกำไรได้
ค่ะกลุ่มของแบงก์ล่ะคะ
กลุ่มของธนาคารพาณิชย์จังหวะการอ่อนตัวลงมานี่เป็นจังหวะดีในการเข้าเก็บนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าราคาหุ้นมันก็ ซึมซับข่าวลบไปเยอะนะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็มีเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มาปลายสัปดาห์นะครับก็เป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างค่าธรรมเนียมซึ่งว่ากดดันมา2เรื่องแล้วเนี่ยก็คิดว่าราคาน่าจะซึมซับแล้วก็ตอบรับ เชิงลบไปเยอะละนะครับก็เป็นจังหวะในการเก็บนะครับ
ค่ะ ตัวไหนคะที่น่าสนใจคะ
ก็ยังชื่นชอบ SCB อยู่ นะครับ
ตัวไหนนะคะ
SCB
SCB นะคะค่ะ Top Pick ในวันนี้ทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำตัวไหนคะ
ครับ เรายังชอบค้าปลีก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าก็มองว่า
ตัวไหนคะ
แม้ว่าตลาดมันมีความผันผวนเนี่ยแต่ว่าพวกค้าปลีกเนี่ยมันมีแนวโน้มที่ผลประกอบการงวดไตรมาส 2จะออกมาดีแล้วก็เติบโตต่อเนื่องนะครับก็ยังชอบโฮมโปรนะครับ
ค่ะ ในเชิงกลยุทธ์ขอแนวรับแล้วก็จุด stop loss แนวต้านแล้วราคาพื้นฐานค่ะราคาหน้ากระดานอยู่ที่ 8.95 บาทค่ะ
ผมคิดว่าก็สามารถทยอยซื้อสะสมได้นะครับช่วงระยะสั้นเนี่ยมันก็คงอ่อนตัวซึมลงมาบ้างแหละแต่ว่า
ค่ะ
ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 8.70 บาทหรือ 8.60 บาทนะครับถ้ามาโซนนี้ก็เก็บนะครับ
ค่ะสุดท้ายย้ำกลยุทธ์ให้นักลงทุนด้วยนะคะวันนี้
ผมคิดว่าระยะสั้นเราคงซึมลงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะขึ้นนะครับเดี๋ยวขึ้นไปก็พร้อมลงต่ออยู่ดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจต้องอดทนนิดนึงนะครับก็เก็บเงินสดไว้บ้างบางส่วนในพอร์ตของกสิกรเองก็ยังมีเงินสด
ค่ะ
40% ไว้เป็นรอซื้อเอาช่วงใกล้ๆวันที่ 23 มิถุนายนนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณประกิต สิริวัฒนเกตุจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยสำหรับมุมมองและกลยุทธ์การลงทุนตลาดหุ้นในวันนี้นะคะยังคงมองว่า 1,400 น่าจะเป็น strong support ที่สำคัญนะคะยังคงชอบหุ้นที่เกี่ยวกับการบริโภคภายในประเทศนะคะนั่นก็คือตัวของ Home Pro นั่นเองนะคะส่วนกลุ่มของพลังงานอาจจะต้องหลีกเลี่ยงกันไปก่อนนะคะใครที่มีตัว Jasmine ก็สามารถที่จะ Let Profit Run ได้นะคะตลาดหุ้นตอนนี้ 1,425.73 จุดนะคะปรับตัวบวกขึ้นมาสวนกับต่างประเทศนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝั่งของสหรัฐนั้นร่วงลงไปกันหลายตลาดเลยนะคะดาวโจนส์ลงไป 132 จุดนะคะฝั่งยุโรปก็เหมือนกันค่ะเพราะตอนนี้เราจับตาเรื่องของอังกฤษนะคะจะออกจากยูโรโซนหรือไม่นะคะก็ทำให้ตลาดหุ้นในฝากฝั่งของยุโรปนั้นก็ยังคงปรับตัว ติดลบลงไปนะคะเป็นปัจจัยที่กระทบ sentiment ในตลาดหุ้นภูมิภาคเอเชียด้วยนะคะแต่ว่าบ้านเราเนี่ยถ้าเราดูกันจริงๆเราลงมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่เราขึ้นไปทดสอบที่ระดับ 1,450 จุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงติดต่อกันหลายวันนะคะ ในเชิงเทคนิคอาจจะมีการ rebound บ้างนะคะ แต่ว่ามุมมองของนักวิเคราะห์ในวันนี้มองว่าถึงขึ้นไปก็ไม่น่าจะขึ้นไปสูงมากนักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีจังหวะของการลดพอร์ตแล้วถือเงินสดนะคะ รอจังหวะลุ้นกันอีกทีในวันที่ 23 ที่จะมีผลเรื่องของอังกฤษนั่นเองนะคะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวกันต่อนะคะ ในช่วงข่าวจากห้องค้าค่ะ ชัดเจนแล้วนะคะ มีการรายงานกับทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วนะคะ ว่าทางหุ้น AAV Asia Aviation นะคะ ได้มีการเปลี่ยนผ่านมือผู้ถือหุ้นนะคะ จากเดิมที่เป็นกลุ่มของคุณทศพลบลาเวลนะคะ ที่เป็นผู้บริหารถือหุ้นอยู่สัดส่วนค่อนข้างจะสูงนะคะ ก็ตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ โดยการขาย Big Lot ในราคาที่ 4 บาท 20 สตางค์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ต่ำกว่าหน้ากระดานที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะว่า AAV นั้นขึ้นมาถึง 6 บาทด้วยกันนะคะ ทางด้านของคุณทศพลก็ชี้แจงนะคะ ว่ามีการขายไปให้กับทางกลุ่มของ King Power คุณวิชัยศรีวัฒนประภานะคะ โดยทำให้คุณวิชัยนั้นมีสิทธิ์ออกเสียง แล้วก็มีหุ้นทั้งหมดตามที่เห็นในจอเลยนะคะ 14% นะคะ แล้วก็ครอบครัวของคุณวิชัยเองก็มีสัดส่วนการถือหุ้นไล่เรียงรวมกันไปนะคะ ในขณะที่คุณทศพลนั้นเหลือหุ้นเพียงแค่ 5% จากเดิมที่มีอยู่ครอบครัวของเขามีอยู่ประมาณ 44% นะคะ นั่นก็หมายความว่าคุณทศพลเองก็ได้เม็ดเงินจากการขาย Big Lot ในราคาหน้ากระดาน ขออภัยค่ะในราคา Big Lot ที่ 4 บาท 20 สตางค์ไปนะคะ ประมาณ 8,000 กว่าล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ในขณะที่ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยตอนนี้ได้มีการให้ทางคุณทศพลนั้นมีการชี้แจงถึงการขายหุ้นในราคาที่ต่ำกว่าหน้ากระดานนะคะ ซึ่งก็ต้องรอดูเหตุผลและก็การชี้แจงและผลสรุปจากทางตลาดหลักทรัพย์นะคะ ส่วนการเข้ามาซื้อหุ้นของกลุ่มคุณวิชัยที่อาจจะต้องมีการทำ tender offer นั้น วิธีการราคาอย่างที่นักวิเคราะห์บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเป็นราคาเฉลี่ยก็คือราคา Big Lot ที่ซื้อกับราคาหน้ากระดานต้องมาเฉลี่ยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพของความเสี่ยงที่ราคาจะลงแรงก็อาจจะยังไม่มีสักเท่าไหร่ก็ต้องจับตารอดูนะคะว่ากลุ่ม King Power นั้นจะถือหุ้น Asia Aviation ในระยะยาวขนาดไหน เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมากลุ่มของ King Power ได้เข้าไปซื้อหุ้นตัวอื่นๆ อย่างเช่น RS นะคะ แต่ว่าถือได้เพียงแค่ไม่กี่เดือนก็มีการขายออกมานะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจค่ะว่าการลงทุนหุ้นของ AAV นั้นจะเป็นการลงทุนในระยะสั้นหรือระยะยาว อันนี้ต้องจับตาดูนะคะ ซึ่งวันนี้เขาก็มีการแถลงข่าวด้วย เดี๋ยวยังไงติดตามได้ทาง Nation TV นะคะ